ในมื้อที่มุกกี้กับหญิงแอมมีเงินติดตัวรวมกันแค่ 60 บาท มาเบิ่งกันว่าพวกเฮาสองคนสิได้เมนูอีหยังกิน วัตถุดิบที่พี่น้องเห็นนี่มันก็เหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เลยซอกออกมาว่ามีหยังเฮ็ดกินได้แน่ ก็ดีที่ยังมีบักแตงสองหน่วยบักใหญ่เหลืออยู่ในตู้เย็นค่ะ เฮาก็เลยเอาออกมายำๆๆ แล้วก็สิตำกินจ้า อ้าว เป็นหยังน้อมุกกี้คือเหลือเงิน 60 บาท <laughs> เงินเดือนเพจบ่ทันออกพี่น้อง มันติดวันตรุษจีนนะคะ พี่มาร์คก็เลยบ่ทันนำจ่ายเงินให้เฮา คันมื้ออื่นยังบ่ออกนี่ เบิ่งทรงสิได้แคะกระปุกแล้วล่ะค่ะ อย่างที่มุกกี้บอกไปว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สอบกลางภาคของพวกเฮานะคะ ก็เลยสิชิลๆ แหน่จักหน่อย บางมื้อก็สอบเช้า บางมื้อก็สอบบ่าย นอกนั้นเฮาก็ว่างจ้า นอกจากการนอนแล้วงานอดิเรกของเฮานั่นก็คือการกินพี่น้อง หญิงแอมก็คายากแต่นำลูกอยู่นั่นล่ะ เบิ่งดูล่ะ อุ้มกันอยู่นั่นล่ะ ลูกก็บ่มีพ่อ งึดหลาย ก็เลยบอกนางว่าไปๆ เอาว่าว่าไปกินนมแล้วก็เอาไปนอน แล้วก็มาตำบักแตงให้ฉันกินแน่ ฉันเหลือไว้ให้เธอหน่วยหนึ่งเด้อ ใหญ่ๆ เธอคือสิมัก <laughs> มุกกี้ก็บอกนางว่า โอ๊ย ไปใส่เสื้อผ้าดีๆ แน่ ใส่อีหยังดอก ก็บอกว่า โอ๊ย มุกกี้ เธอบ่เข้าใจบ่ อันนี้เป็นชุดแม่บ้านยุค 5G พะนะ เอาที่เธอสบายใจจ้า หญิงแอม พี่น้องด่ามา มาฉันบ่รู้นำเด้อ นางก็ฝากบอกว่า บอกพี่น้องแน่เด้อ กระโปรงที่ฉันใส่นี่มันมีกางเกงทางในเด้อ อย่าคิดว่าเป็น กกน. เด้อ
มุกกี้ มุกกี้ เธอเคยเห็นบ่สกิลการเขย่าปลาแดกนมเด้ง
เฮ็ดไปเนาะหญิงแอม
แต่ละมื้อละเว็นละปวดหัวนำว่าแม่นผีบ้า
ตำไปร้องเพลงไป มื้อนี้คือสิอารมณ์ดี ไปโดนตัวไหนมาจ้าเพื่อนสาว
เห็นบ่ บักแตงสองหน่วยก็ยังกินบ่เบิดอีก เฮาก็ตำแค่หน่วยเดียวนะจ๊ะ
ตำหลายบ่แซ่บ มันต้องตำแบบอ้อยๆ แย่งกันกินจังซี้
แล้วๆๆ บัดนี้นางก็เทอื้อลงถาด จากนั้นนางก็สิไปทอดปลาทู ปลาทูเฮาก็เหลืออยู่สองโต
หลังจากที่เฮาเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นมื้อนั้นละ ก็เหลือไว้ทอดสองโตนะจ๊ะ หญิงแอมก็รับบทเป็นคนทอดปลาทูอีกแล้ว
มาเบิ่งสกิลการทอดปลาทูของนางพี่น้อง ใส่ฮอดหมวกกันน็อกแล้วก็เอาฝาหม้อไปปิด เฮ็ดไป
มุกกี้ก็งงว่าช่องมุกกี้ คลิปของมุกกี้ แต่หญิงแอมออกกล้องไปแล้ว 90% มุกกี้ออกอยู่ซีนเดียวคือตอนแรก
เออ ก็เฮ็ดแปลกบ้านแปลกเมืองเพิ่นอีหลีเนาะหญิงแอมเนาะ
อยากแปลกต้องแตกต่างพะนะ
เอวจะเด้ง เด้ง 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 เอวจะเด้ง เอาละบาดนี้ โอ้
โดนัทยังไม่รู้เลยเมื่อไหร่ยูจะมีใจ มีใครแล้วไม่มีกันมา ลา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 
ในระหว่างที่ตักปลาทูขึ้นมาพักไว้ก็โชว์สกิลการเต้นเป็นหนึ่งกลุ่มจ้า การที่อยากใส่เอวลงเอวลอยนี่ก็เก็บพุงแน่เด้อ พุงปิ้นอยู่ เดี๋ยวฉันสิไปหามาใส่แข่งกันกับเธอ ของฉันนี่กลมปอกเลยจ้า ไผสิได้บูลลี่เขาก็เว้าตามความเป็นจริงนั่น กว่าสิเฮ็ดแล้วก็ค่ำมืดตื่นตาอีกละ งบ 60 บาทของเฮาก็ยังเหลืออยู่ 40 บาทนะคะ เพราะว่าไปซื้อซุปหน่อไม้มาจ้าถุงหนึ่ง ไข่เค็มเฮาก็มีติดห้องไว้อยู่แล้วนะคะ เมนูประหยัดประหยัดมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ละจ้า มากินนำกันเด้อ หญิงแอมโสดหาคู่จ้า มีลูกติดหนึ่งโตก็คือน้องแมวว่าว่า <laughs> มื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งพี่น้อง คาอ่านหนังสือพุ้นเด้ ผมมุกกี้ก็เริ่มหยองย้อยเข้าแล้วทางหน้านะคะ น้ำยายืดมันเบิด เดี๋ยวมีคนแนะนำร้านอยู่นครปฐมอยู่ มุกกี้ก็ว่าสิไปเฮ็ดอยู่ คันแม่นสิถ่าไปเฮ็ดอยู่สกลก็เดือนมีนาพุ้นจั่งสิได้กลับนั่นนะ ผมมันก็ยาวออกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ้ย ซุปหน่อไม้ก็บ่แซ่บปานใด หน่อไม้มันมีกลิ่นแหมพี่น้อง ยามนี้มันบ่แม่นหน้าหน่อไม้เนาะ เขาเจ้าก็สิแช่สิอัดไว้ สงสัยเพิ่นต้มใส่น้ำยานางไว้โดนหลาย ไปๆๆ ไปหากินก่อนเด้อ เว้าหลายยายห่างล่ะพี่น้อง บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ ขอบคุณค่ะ